สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่ตอนพิเศษของเล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์ หลังจากที่ได้ลองผิดลองถูกกันมาสองซีซั่นนะคะ เราเลยถือโอกาสนี้มาเล่าเรื่องราวเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นพอดแคสต์นี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ หลายคนอาจสงสัยนะคะว่าทำไมเราถึงทำพอดแคสต์รีวิวหนังสือรายการนี้ จริงๆเป็นความอยากที่มีมานานแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นคนที่อ่านหนังสือเยอะมาก จนมาถึงจุดหนึ่งที่เริ่มโฟกัสกับงานมาก จนแบบเรียกว่ามากเกินไป เพราะรู้สึกว่าเรากำลังทำงานที่ท้าทายแล้วก็ไม่ถนัด เลยห่างเหินกับการอ่านไปค่ะ เรียกว่ากลายเป็นคนชอบซื้อมาเก็บไว้ก่อน โดยหวังว่าจะได้อ่านตอนที่มีเวลาว่าง แต่พอว่างจริงๆเนี่ยก็รู้สึกเหนื่อย การอ่านหนังสือในตอนนั้นนะคะ กลายเป็นยานอนหลับขนาดเอกเลยทีเดียว ว่าแล้วก็นึกถึงตอนเรียนเลยค่ะ ที่อ่านหนังสือสอบทีไร วันหนึ่งสามารถหลับได้แบบ infinity เลย ถ้าถามว่าจุดเริ่มต้นในการมาจริงจังกับการทำพอดแคสต์เล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์นี้ก็คือ ตอนที่ชีวิตมาถึงจุดหักเหแบบไม่ทันตั้งตัวในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ วินาทีแรกก็คิดว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันคือความโชคไม่ดี จริงๆความคิดร้ายๆแบบนี้ก็มีแวบมาอยู่ในหัวเป็นบางครั้งนะคะ แต่ก็พยายามคิดในด้านที่ดีมากกว่าเพื่อรักษาจิตใจตัวเองไม่ให้เป็นทุกข์นะคะ แน่นอนว่าชอบอ่านมากกว่าเจ็ดบรรทัดอยู่ คืออ่านได้แปดบรรทัด อ่ะไม่ใช่ แต่ก็ยังเป็นคนชอบอ่านหนังสือค่ะ แต่รูปแบบคอนเทนต์ที่อ่านเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปขึ้นอยู่กับสภาพจิตใจของตัวเองในช่วงนั้นๆ ตอนเรียนอยู่ใสๆ ก็จะชอบอ่านวรรณกรรมเยาวชนที่แปลมาจากภาษาต่างๆ พอเป็นสาวขึ้นมาหน่อย เอ๊ะ ฟังดูแปลกๆ เหมือนตอนนี้เลิกสาวแล้ว ไม่ค่ะ ยังสาวอยู่แต่ประสบการณ์เพิ่มขึ้น อ่า โดยช่วงสาวตอนต้นเนี่ย เราก็จะอ่าน fiction ที่เป็นทั้งแบบแปลและไม่แปล แบบสายตลกๆไปเลย หรือว่าสืบสวนสอบสวน แล้วก็มีพวกผูกปมซ่อนเงื่อนอย่างของฮาลานโคเบน ที่ตอนนี้มีคนเอามาทำเป็นภาพยนตร์และฉายลง Netflix ก็หลายเรื่องนะคะ พอมาช่วงสาวตอนปลายชีวิตผ่านมาละหลายประสบการณ์ค่ะ ก็เริ่มอ่านพวก non-fiction หนังสือจิตวิทยา หนังสือพัฒนาตนเอง แล้วก็พวกหนังสือให้กำลังใจตัวเอง สารพัดจะปลอบ เพราะเป็นคนใจบางลงตามวัยค่ะ แต่จุดที่สำคัญเลยก็คือเราอยากแบ่งปันสิ่งที่เราอ่านเนื้อหาดีๆ ข้อคิดที่ได้ให้กับคนอื่นๆได้ฟังเหมือนกับเรา แต่ว่าด้วยความคิดที่ว่าในยุคนี้คงไม่มีใครมานั่งฟังอะไรแบบยาวๆ เราเลยเน้นแบบกระชับกระชับ จบไวๆ กลายเป็นว่า feedback ที่ได้จากเพื่อนๆและน้องๆที่รู้จักในช่วง อี พี แรกๆอะนะคะ กลายเป็นว่ามันสั้นไปอะเธอ ไอเราก็อ้าว ก็พยายามลองทำให้มันยาวขึ้นนะคะ จนกระทั่ง อี พี สุดท้ายของซีซั่นที่สองเนี่ย ที่คิดว่าน่าจะยาวที่สุดเท่าที่ทำมาเลยอะค่ะ ในส่วนของแรงบันดาลใจสำคัญในการทำเล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์นะคะ ก็คืออยากให้ทุกคนที่อาจจะไม่มีเวลาหรือไม่ชอบอ่านหนังสือนะคะ ได้รับสาระแล้วก็ข้อคิดดีๆ จากหนังสือเล่มโปรดของเรา ไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่ช่วยพัฒนาตนเอง หรือว่าหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจต่างๆ สำหรับเบื้องหลังการทำงานของพอดแคสต์นี้นะคะ จริงๆก็มีทีมงานใหญ่อยู่นะคะ ในเชิงไซส์หนึ่งคนถ้วนค่ะ เราทำตั้งแต่เลือกหนังสือก็มาจากหนังสือที่เราเคยอ่านนะคะ โดยจะเลือกจากเล่มลาล่าที่เราเพิ่งอ่านไปไม่นานก่อนหน้านี้ จะได้ไม่ดูคลาสสิกจนเกินไป เขียนสคริปต์ อัดเสียง ตัดต่อเสียงโดยโปรแกรม Audacity แล้วก็โปรแกรมอื่นๆ ทุกอย่างคือการเพิ่ม skill ให้กับป้าคนนี้ต้องเรียนรู้เพิ่มหมด ซึ่งก็สนุกและท้าทายดีค่ะ ถือเป็นการคลายเครียดในระหว่างที่ต้องหาแหล่งรายได้ประจำเสริม เบื้องหลังที่จะว่าตลกก็ตลก หรือจะว่าโลกก็โลกอะค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งก็คือ ขณะที่เรากำลังออกกำลังกายด้วยการเดินบนลู่ที่บ้านนะคะ แล้ววันนั้นมีบางอย่างดลใจให้เราลองเปิดฟัง playlist ของเล่าอย่างย่อซีซั่นหนึ่งขึ้นมา ปรากฏว่าพอมาถึง อี พี ที่เราตั้งเวลาไว้ให้ Publish ตอนทุ่มหนึ่งเนี่ยของวันนั้น คุณภาพเสียงคือแย่มาก เพราะเสียงรบกวนรอบข้างถูกดึงเข้ามาหมดเลย ตอนอัดเสียงพูด คนที่เป็นโรค perfectionist อย่างเราถึงกับเด้งจาก treadmill มานั่งแก้ไฟล์ค่ะ แต่แก้อยู่พักใหญ่ก็ไม่สามารถตัด noise หรือเสียงแทรกนั้นออกได้เลย ก็เลยปล่อยตามยถากรรมอย่างทำใจ คิดย้อนไปก็ขำตัวเองดีค่ะ แต่ตอนหลังก็เริ่มหดเจอหนทางสว่าง ซึ่งในซีซั่นสองเนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มดีขึ้นในความคิดของตัวเรานะคะ แต่ถ้าจะพังก็พังเพราะเราโบ๊ะบะเลือกไฟล์ที่ยังไม่ได้ทำการตัดเสียงรบกวนมาใช้นั่นเอง อีกเรื่องที่พูดไม่พูดถึงเลยไม่ได้ก็คือเรื่องเสียง คือตอนเราเอาพอดแคสต์ไปโปรโมทให้เพื่อนๆและคนที่รู้จักฟัง ทุกคนตกใจค่ะ ว่านี่คือเสียงของคนที่พวกเขารู้จักจริงๆหรือเปล่า ตอนนี้เริ่มสงสัยว่าเราใช้คลื่นเสียงความถี่ไหนในการสื่อสารกับพวกเขากันนะ หรือว่าเราใช้คลื่นเสียงสอง สาม สี่ กับการเล่าพอดแคสต์นี้ แต่ที่แน่ๆในบางวันต้องดื่มน้ำหลายอึก ต้องอาบน้ำก่อนอัด หรืออัดบ๊วยเพิ่มความใสให้เสียง ถ้าไม่ได้จริงๆก็ขอให้เป็นเรียลมีไปแบบนั้นเลยละกัน เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้อยู่เหมือนกันค่ะ สำหรับความท้าทายและสิ่งที่ได้เรียนรู้นะคะ การทำพอดแคสต์โดยไม่เปิดหน้าเนี่ย เพราะว่ากลัวคนฟังจะแตกตื่นค่ะ ทำให้ต้องใส่ใจเรื่องเสียงและการเล่าเรื่องมากขึ้น ต้องหาวิธีเล่าให้สนุก แต่จากที่ลองลองฟังที่ตัวเองเล่ามาอาจจะบอกไม่ได้ว่าสนุกไหม เพราะคุณภาพเสียงยังลมเพลมพัดอยู่ในแต่ละ อี พี หรือว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในรูปแบบของความสนุกที่เราไม่รู้ตัวก็ได้ นอกจากนี้ยังต้องมีความกระชับแล้วก็ต้องเข้าใจง่าย รวมถึงการเลือกเพลงประกอบที่เหมาะสมเพื่อให้บรรยากาศของรายการดูน่าสนใจค่ะ และอีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือความรอบคอบค่ะ คนเราเวลาต้องทำอะไรอยู่กับมันสักพักเนี่ย เราก็จะเริ่มชะล่าใจและคิดว่าเราทำดีแล้ว และก็จะไม่ย้อนทบทวนฟังตั้งแต่ต้นอีกครั้ง ซึ่งบางทีเนี่ยมันทำให้มีงานที่หลุดคุณภาพออกมาได้ อันนี้คือเครื่องเตือนใจสำหรับงานที่ทำคนเดียวเลยนะคะ มีหลายโมเมนต์ที่น่าจดจำค่ะ เช่น การได้รับ feedback ดีๆจากผู้ฟัง มีพี่ที่รู้จักและเคารพท่านหนึ่งนะคะ ตามฟังเราทุก อี พี และคอยมากดไลค์และแชร์ตลอด และนอกจากนี้ยังมีน้องที่น่ารักที่เคยทำงานร่วมกันมาช่วยฟัง และแชร์ feedback เกี่ยวกับการทำตลอด ถือว่าเป็น moment เล็กๆที่น่ารักสำหรับรายการเล็กๆของเรา มันทำให้เรามีแรงขับเคลื่อนและกำลังใจมากพอที่จะทำต่อและยังจะไม่พอแค่นี้ค่ะ ไม่ค่ะ อย่าทำหน้าตาผิดหวังสิคะ <laughs> อยากฝากถึงผู้ฟังทุกคนนะคะ ที่อยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆ ว่าไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม แค่เริ่มลงมือทำ แล้วค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆ เหมือนกับที่รายการนี้เริ่มต้นจากศูนย์ แม้จะพัฒนาไปทีละ ศูนย์จุดห้า หรือเด้งกลับมาที่ศูนย์ใหม่ เราเชื่อว่าถ้าเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาต่อไป สักวันมันจะต้องไปไกลได้ถึงสิบค่ะ สิบเต็มสิบนะคะ ไม่ใช่สิบเต็มร้อย ก่อนจากกันในวันนี้เราอยากจะขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้เล่าอย่างย่อไม่ง้อมิกซ์เสมอมา ถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้เล่าเบื้องหลังส่วนไหนเพิ่มเติม ส่งข้อความมาได้เลยนะคะ และอย่าลืมติดตามซีซั่นใหม่เร็วๆนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ